สวัสดีครับมาพบกันในคลิปแนวทางฮานอยปกตินะครับประจำวันอาทิตย์ที่ สิบหก เมษายนนะครับ ก็มาเริ่มกันครับรอบแรกของสัปดาห์นะครับว่าจะเป็นเช่นไรครับสัปดาห์นึงเจอกันได้หกวันครับทุกวันอาทิตย์ถึงวันศุกร์นะครับวันเสาร์ไม่ได้วางนะครับ ก็ เมื่อวานออก สี่หนึ่งสี่หนึ่งศูนย์ ครับ สี่หนึ่งสี่หนึ่งศูนย์ นะครับวันนี้เด่นสุดสำหรับฮานอยปกติที่จับได้ชอบแปดครับวิ่งบนรุ่นล่างแปดนะครับวิ่งบนรุ่นล่างแปด ลองดูครับลองดูนะครับวิ่งบนรุ่นล่างแปด ในสุดแปดรองหนึ่งเนี่ยนะครับ เนาะวันนี้หวยรัฐบาลออกครับใครเล่นเลขอะไรขอให้ร่ำรวยนะครับ ศูนย์แปดหนึ่งแปดสี่แปดครับ ศูนย์แปดหนึ่งแปดสี่แปด ศูนย์สี่สองสี่เจ็ดสี่ครับ ศูนย์สี่สองสี่เจ็ดสี่มัดหนึ่งเข้าไปครับผม หนึ่งศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งแปดแปดหนึ่งสี่แปด หนึ่งศูนย์สี่หนึ่งสองสี่หนึ่งเจ็ดสี่นะครับสำหรับฮานอยปกติ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีมาลุ้นผลกันครับแล้วก็ช่วงนี้นะครับกำลังเดินทางกลับเพื่อไปทำงานกันครับ ถนนติดหลายเส้นครับสำหรับภาคเหนือเพื่อเข้ากรุงเทพนะครับแต่ภาคอีสานผมว่าน่าจะเริ่มติดกันหมดแล้วเพราะว่าคนเริ่มกลับบ้านกันนะไอ้เริ่มกลับเพื่อไปทำงานครับไงขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับเดี๋ยวมาลุ้นหวย รัฐบาลกันครับผม